ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เป็นคลิปรวมมิตรนะครับ ก็คือเป็นคลิปที่ ผมนำข้อมูลจากคลิปก่อนๆมาสรุปรวมเลยนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลที่ไม่ได้พูดถึงหรือว่าตกหล่นลืมพูดไปนะครับ ข้อแรกเนี่ยคือเรื่องกลิ่นนะครับสำคัญเลยนะครับ อุปกรณ์ศิลปะสำหรับเด็กนะครับ หรือสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยกลิ่นจะต้องน้อยนะครับ อันนี้เนี่ยสีเทียนเนี่ยกลิ่นผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีเลย นะครับกลิ่นไม่มีเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นเลยนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือสีชอล์กเนี่ย ก็จะมีกลิ่นบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับฉุน นะครับ ส่วนสีพลาสเตอร์ก็สำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่ไม่มีกลิ่นเช่นกันนะครับ รับประกันเลยนะครับ ตรงนี้รับประกันเลยว่าเวลาระบายแล้วเนี่ยกลิ่นจะไม่เข้ามานะครับ ที่จมูกนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับข้อสองเนี่ยก็คือเรื่องของสีเทียน ลักษณะอันโดดเด่นของสีเทียนของเราเนี่ยนะครับ ลักษณะโดดเด่นจริงๆเลยนะครับ ก็คือ ลื่นมากคือเราระบายนะครับ แล้วมันจะลื่นมาก นะครับ ถามว่าทำไมต้องลื่นนะครับ ที่มันต้องลื่นเนี่ยก็เพราะว่าเด็กเนี่ยสามารถที่จะระบายเสร็จได้ไวนะครับ ก็คือเราระบายเนี่ยมันจะเร็วมากเลยเพราะว่าสีเทียนเราเนี่ยไม่กัดกระดาษแล้วก็มีความลื่นนะครับอันนี้ต้องซื้อไปลองเองนะนะครับ มีความลื่นจริง แล้วก็ขี้สะเก็ดน้อยมาก ขี้สะเก็ดก็คือเหมือนกับตะปุ่มตะปำเหมือนกับความไม่เนียนนะครับ ก็จะน้อยมากนะครับ นี่นี่คือตัวอย่างสีเทียนนะครับ ก็คือมีความลื่นมากจริงๆนะครับ ทุกสี เสร็จแล้วในส่วนของสีชอล์กก็เช่นกันนะครับ สีชอล์กเนี่ยถ้าเราซื้อไปเนี่ยนะครับเวลาเราระบายบนบนกระดาษเนี่ยสีชอล์กนะครับ ก็จะมีขี้สะเก็ดเนี่ยมีนะครับ แต่ว่าน้อยมากเหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าเราเราระบายเบาๆเนี่ยขี้สะเก็ดแทบจะไม่มีเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีชอล์กของเราเนี่ยก็คือเป็นสีที่ ลื่นเช่นกันนะครับ ต้องลองเองนะครับ ลื่นยังไงต้องซื้อไปลองเอง นะครับสำหรับสีโปสเตอร์ของเราเนี่ยนะครับ ก็มีลักษณะโดดเด่นนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าแห้งไวนะครับ การที่มันแห้งไวเนี่ยคืออะไร แห้งไวก็คือเราระบายเนี่ยปุ๊บนะครับ ถ้าเราไม่ได้ผสมน้ำเลยนะครับ คือแบบเพียวๆเลยนะครับ มันก็จะแห้งภายในสามนาที นะครับ ก็ถือว่าไวมากนะครับ ทิ้งไว้อากาศปกติแห้งเลยนะครับ แห้งไวก็คือเราสามารถที่จะเสร็จงานได้ไว จบงานได้ไว นะครับ แล้วก็ไม่เลอะเปื้อนนะครับ และข้อสำคัญก็คือถ้าเราแห้งไวเนี่ยความหมายก็คือว่ากระดาษเนี่ยมันก็จะไม่ย่นนะครับ แต่ถ้าเมื่อไรเราเอาสีของเราเนี่ยไปผสมน้ำนะครับ ระบายนะครับ กระดาษมันก็จะย่นนะครับ แล้วก็แห้งช้าอาสีอันไหนที่มัน ทำให้กระดาษมันย่นๆเนี่ยก็คือมันมีน้ำผสมเยอะ มันก็จะราคาถูกนะครับ แล้วก็จะแห้งช้า นะครับ แล้วต่อมาข้อที่สามเนี่ยก็คือ ความเนียนนะครับ ความเนียนความสด ถ้าเราสังเกตสีเทียนสีเทียนนะครับ สีชอล์กสีโปสเตอร์เนี่ยนะครับ เรียงตามลำดับก็คือสีเทียนเนี่ยจะสดน้อยนะครับสำหรับเด็ก นะครับ แต่ก็มีความสดนะครับ สีชอล์กสำหรับจิตรกรหรือว่ามืออาชีพนะครับ ก็มีความสด ทีนี้บางคนบอกว่าแล้วถ้าสีชอล์กอยากระบายเหมือนสีเทียนได้ไหมได้นะครับ คือเราเราระบายเบาๆ มันก็จะออกมาในแนวนี้นะครับ ส่วนสีโปสเตอร์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับสีน้ำนะครับ มันตรงข้ามสีน้ำเราอยากระบายสีโปสเตอร์ให้เป็นสีน้ำได้ไหมได้ ก็คือใช้ผสมน้ำเยอะๆระบายนะครับ สีมันจะจืดแบบนี้นะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่ผมอธิบายไปนะครับ อันนี้คือทางซ้ายเนี่ยก็คือสีโปสเตอร์ ทางขวาเนี่ยคือเหมือนสีน้ำเลยเห็นไหมมันจะจืดหน่อย ก็คือผมผมผสมน้ำเข้าไปเยอะๆ ก็จะเหมือนสีน้ำนะครับ แล้วต่อมาข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ ข้อสุดท้ายคือสีเทียนผมย้ำอีกทีนึงแล้ว สีเทียนเนี่ยสามารถที่จะเหลาได้นะครับ ใช้จนหมดแท่งเลย สีชอล์กเนี่ยก็สามารถที่จะเหลาได้นะครับ โดยมีดหรือกบเหลาอะไรก็ได้ ส่วนสีโปสเตอร์นะครับของเราเนี่ยจะมีลักษณะโดดเด่นเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะวางพู่กันได้นะครับวางพู่กันบนฝานะครับ ทั้งข้างในทั้งข้างนอกนะครับ แล้วกล่องเนี่ยสามารถที่จะพับได้นะครับ เพื่อที่จะไปเสียบข้างๆกล่องนะครับ มันจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ มันจะมีภาพสำหรับพับ คือเราสามารถที่จะทำเป็นที่เสียบพู่กันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝาเนี่ยสามารถทำเป็นจานสีได้เลยนะครับ ก็เพียงเท่านี้ครับ สี่ข้อหลักๆนะครับ ข้อแรกก็คือไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ข้อที่สองเนี่ยก็คือลื่นนะครับ ลื่นมากนะครับ สีโปสเตอร์เราก็ลื่นนะครับ ระบายแล้วลื่นแล้วก็แห้งไวนะครับ ข้อที่สามเนี่ยก็คือขี้ขี้สะเก็ดหรือความเนียนเนี่ยความสดเนี่ยนะครับ ทั้งสามสีดีหมดเลยนะครับ สุดท้ายก็คือเหลาได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ